ก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับ ทุกคนก็คือวันนี้นะครับอยู่ในเกม Grow a Garden หรือว่าเกม Roblox นั่นเองนะครับเนาะเรียกได้ว่าถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่า ท้อนะครับเนาะกับเกมปลูกสวนที่แบบว่ามีคนเล่นน้อยมากๆในตอนนี้นะครับเนาะเรียกได้ว่าคนทยอยเล่นน้อยลงเรื่อยๆนะครับเนาะและพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่า คนเล่นน้อยเพราะอะไรนะครับ พี่อยากถามนะครับว่าทุกคนเลิกเล่นเพราะอะไรนะครับ ใน map นี้ก็คือคอมเมนต์หน่อยคนละ1คอมเมนต์นะครับสำหรับพี่ก็ยังเล่นอยู่นะครับ แต่ไม่สนุกเหมือนเดิมนะครับสำหรับพี่พี่คิดว่าน่าจะประมาณนี้นะครับ เพราะว่ามันวนลูปนะครับปลูกสวนเอาไปขายแล้วก็ ที่จริงก็คือเรียกได้ว่ามันจะมีทางด้านของบั๊กเงินอะไรเยอะแยะมากมายนั่นแหละนะครับเนาะก็สามารถทำได้นะครับ ทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับ แต่วันนี้ไม่ใช่ประเด็นนะครับ ทุกคนก็คือวันนี้พี่ก็จะมาแจกของในเกมทุกอย่างที่พี่มีและพอจะแจกให้ได้นะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่คนไหนที่แบบว่า อยากได้นะครับ ทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าถ้าอยากได้นะครับคลิปนี้จะมีการแจกให้แบบฟรีๆเลยนะครับ ก็ถือว่าถ้าคนไหนที่แบบว่าอยากได้ในส่วนของฟรีๆอยากได้ในส่วนของใหม่ๆนะครับ ทุกคนก็จะมีตามนี้เลยนะครับเนาะและพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าพี่จะแจกทุกอย่างจริงๆนะครับเนาะถามว่าทำไมพี่ถึงแจกนะครับ ก็คืออาจจะเป็นการแบบว่าใกล้จะเลิกเล่นแล้วหรือเปล่านะครับเนาะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสัญญาณนะครับสำหรับพี่นะครับเรียกได้ว่าคนดูน้อยนั่นแหละนะครับเนาะสำหรับแบบนี้ก็เลยแบบว่าอยากจะแจกออกนะครับ ทุกคนก็คือ พี่จะแจกสัตว์เลี้ยงก่อนนะครับเนาะสำหรับ EP แรกนะครับ ทุกคนก็จะมีทางด้านของผีเสื้อนะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของแมลงปอนะครับเนาะแล้วก็ red fox นะครับทุกคนที่ทุกคนต้องการแล้วก็ raccoon นะครับเนาะที่ทุกคนอยากได้นะครับ ทุกคนก็มีตัวท็อปประมาณนี้นะครับ เอาเป็นว่าสัตว์เลี้ยงพี่มีทุกตัวแล้วกันนะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นทางด้านของราชินีผึ้งนะครับเนาะหรือว่าจะเป็นทางด้านของจิ้งจอกนะครับก็มีทั้งหมดเลยนะครับ ถ้าคนไหนที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะก็คือคอมเมนต์แล้วกันนะครับว่าอยากได้ตัวอะไรนะครับและจะเอาไปทำอะไรนะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะไล่แจกให้ตามคอมเมนต์แล้วกันนะครับ เพราะว่าเวลาพี่แจกนะครับพี่ก็ แจกผ่านคอมเมนต์เท่านั้นนะครับ ทุกคนเนอะก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับ ทุกคนถ้าอยากได้นะครับน้องก็คือพี่จะแจกผ่านคอมเมนต์แน่นอนนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเรียกร้องขอกันมาเยอะแยะมากมายนะครับน้องก็จัดให้ตามคำขอเลยนะครับ ทุกคนเนี่ยก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องก็ถือว่าเป็นกิจกรรมตัวใหม่นะครับเนาะสำหรับช่องพี่เองเลยนะครับ ทุกคนก็แจกทุกอย่างในเกมนะครับและยังไม่หมดเท่านี้นะครับ ทุกคนก็คือยังจะมีทางด้านของดอกไม้นะครับเนาะที่แบบว่ามาแจกให้นะครับ ที่มันเป็นแบบว่ามูลค่าเยอะมากๆเลยนะครับเนาะถ้าคนไหนที่แบบว่าอยากได้ในส่วนของดอกไม้นะครับเนาะตัวนี้นะครับเรียกได้ว่า มันมีมูลค่านะครับเนาะถึง จะพูดยังไงดีนะครับ เดี๋ยวพี่เอาให้ดูดีกว่านะครับเนาะก็คือพี่เรียกไม่ถูกเลยนะครับ ก็เดี๋ยวพี่จะเอาให้ดูนะครับเนาะมันเยอะจริงๆนะครับ ทุกคนแต่ตอนนี้พี่วับกลับบ้านมาทำไมเนี่ยนะครับ ก็คือเดี๋ยวพี่จะกลับไปก่อนนะครับเนาะจะถือเดินไปเลยแล้วกันนะครับ เพราะว่านี่เลยนะครับเนาะก็คือเดี๋ยวพี่เช็คราคาให้ดูแล้วกันนะครับ เพราะว่าบางคนอยากรู้ราคานะครับ ทุกคนก็จัดไปเลยแล้วกันนะครับเนาะนี่เลยนะครับ ทุกคนก็คือ จะเป็นประมาณนี้นะครับ ทุกคนนี่เลยนะครับเนาะทุกคนคิดว่าราคานี้นะครับเนาะเหมาะสมที่พี่จะแจกหรือเปล่านะครับ ถ้าอยากให้พี่แจกนะครับเนาะตอนนี้พี่มี19 ดอกนะครับ ทุกคนก็เรียกได้ว่ามีเยอะมากๆเลยนะครับเนาะและสามารถซื้อได้แบบเรื่อยๆด้วยนะครับ ถ้าคนไหนที่แบบว่าอยากได้เดี๋ยวพี่ทำการแจกให้นะครับเนาะพี่จะแจกให้ EP ละ 5 คนละกันนะครับสำหรับคนที่แบบว่ายังไม่มีตังอะไรประมาณนี้ในเกมนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับแมปปลูกสวนนะครับเนาะและมาพูดถึงเรื่องโค้ดนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าถ้าพูดถึงเรื่องโค้ดตอนนี้ยังไม่มีโค้ดอัปเดตมาใหม่นะครับเนาะอีกอย่างก็น่าจะเป็นทางด้านของเจนเดลนะครับเนาะที่แบบว่าอาจจะมีการปรับเปลี่ยนย้ายเซิร์ฟหรือเปล่านะครับเนาะทำไมนะครับถึงไม่มีการอัปเดตโค้ดเลยนะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลนะครับทุกคนและคนนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าพี่สงสัยมาตั้งแต่แรกแล้วนะครับเนาะเหมือนคนที่จะเป็นโปรเลยนะครับเนาะแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ทุกคนก็คือ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของในส่วนพี่ก็ได้นะครับ ทุกคนดูคร่าวๆในคลิปแล้วกันนะครับไม่ว่าจะเป็นของในส่วนพี่นะครับเนาะถ้าทุกคนอยากได้นะครับ ทุกคนก็บอกพี่ได้นะครับเนาะเดี๋ยวพี่เก็บมาแจกให้นะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าของในส่วนพี่นะครับเนาะพี่แจกไม่จำกัดเลยนะครับอยากได้อะไรพี่ไล่แจกให้หมดเลยนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะหรือว่าถ้าคนไหนนะครับที่เป็นเพื่อนกับพี่นะครับช่วงนี้พี่รับเพื่อนเยอะมากๆเลยนะครับเพราะว่าเล่น 99 คืนในป่านะครับเนาะถ้าคนไหนที่แบบว่าสนใจอยากได้นะครับเนาะก็กดตามเข้ามาได้เลยนะครับและมาจิ้มได้เลยนะครับว่าอยากได้ตัวไหนบอกพี่ได้นะครับเดี๋ยวพี่จะเก็บมาแจกให้แบบส่วนตัวหรือว่าทิ้งให้ในแบบนี้เลยนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนและพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าตอนนี้เราได้สัตว์เลี้ยงตัวใหม่หรือว่าสถานะตัวใหม่มาแล้วนะครับทุกคนก็จัดไปเลยแล้วกันนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของคาปิบาร่านะครับโอ้โหสถานะโคตรกากเลยนะครับทุกคนแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเนาะพี่ก็ถือว่าเลี้ยงไว้แล้วกันนะครับทุกคนเพราะว่าเจ้าตัวใหม่ไปปล่อยอยู่นะครับเนาะก็จัดไปเลยแล้วกันนะครับทุกคนถ้าคนไหนที่แบบว่าอยากได้ตามที่พี่บอกนะครับเนาะก็ไม่ได้ยากเลยนะครับทุกคนก็แค่แจกทุกอย่างในเกมตามที่พี่บอกนะครับหลักๆก็คือจะเป็นสัตว์เลี้ยงนะครับ EP ต่อไปน่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงนะครับที่แบบว่าพี่จะสุ่มแจกนะครับและ on มาแป๊บเดียวกิจกรรมใหม่มาแล้วนะครับทุกคนนี่เลยนะครับอันนี้ก็เป็นทางด้านของกิจกรรมตัวใหม่เป็นกิจกรรมแม่มดนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนที่แบบว่าอยากเล่นอยากได้ในส่วนของกิจกรรมแม่มดนะครับทุกคนก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับเนาะถ้าคนไหนที่แบบว่ายังไม่ได้เล่นนะครับทุกคนก็สามารถเล่นได้แล้วนะครับเนาะอัปเดตเข้ามาแล้วนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับอีเวนต์ตัวใหม่ล่าสุดนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะและถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากเล่นอยากได้นะครับเนาะก็ลองมาเล่นดูได้นะครับทุกคนก็ถือว่าเป็นอีเวนท์ที่หลายๆคนนะครับอาจจะยังไม่ได้เล่นนะครับเนาะหรือว่าหลายคนเล่นไปแล้วนะครับทุกคนก็ จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะเป็นกิจกรรมที่อีกหนึ่งกิจกรรมนะครับที่โคตรจะดีเลยนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนก็ถือว่าจะหนักจะเต็มแน่นอนนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าจะหนักจะเต็มกันไปเลยนะครับและพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่า อยากได้นะครับเนาะในส่วนของโค้ดนะครับอันนี้พี่ขอฝากไว้ก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่าคลิปนี้ยังไม่มีนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะคลิปนี้ก็จะมีการแจกของอื่นแทนนะครับเนาะแทนโค้ดนะครับทุกคนถ้าคนไหนที่แบบว่าอยากได้ตอนนี้ก็ยังไม่มีเลยนะครับน้องก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยแล้วกันนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับและคลิปนี้นะครับทุกคนพี่ก็เอาเป็นว่าจบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับน้องก็ทุกคนรู้ๆกันนะครับว่าเอาง่ายๆก็คือแจกทุกอย่างในเกมที่มี ID นะครับเนาะที่มีใน ID พี่นะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับถ้าคนไหนที่แบบว่าอยากได้โอ้โหพี่หมุนด้วยนะครับทุกคนตอนนี้นะครับเนาะพี่หมุนแล้วนะครับทุกคนนี่นะครับก็คือขึ้นไปด้านบนประมาณนี้เลยนะครับเนาะมีของเล่นใหม่มาให้พี่เล่นแล้วนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็ถือว่าน่าเล่นมากนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะพี่ก็จะเริ่มหมุนประมาณนี้นะครับแล้วมันก็จะเริ่มเร็วขึ้นเร็วขึ้นแล้วก็มันจะพุ่งขึ้นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนโอ้โหอันนี้น่าเล่นนะครับเนาะและคลิปนี้นะครับทุกคนก็อย่าลืมแล้วกันนะครับใครที่แบบว่าเข้ามาแล้วอย่าลืมคอมเมนต์แล้วกันนะครับว่าอยากได้อะไรนะครับอยากแบบไหนนะครับเนาะก็บอกมาได้นะครับทุกคนเดี๋ยวพี่ทำการจัดการให้เลยนะครับเนาะและคลิปนี้นะครับทุกคนพี่ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ใครที่เข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับหรือว่ายังไม่ได้กดติดตามเป็น FC คนใหม่นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยละกันนะครับคนละ1ไลค์คนละ1แชร์นะครับเนาะแล้วก็ฝากกดติดตามคนละ1ติดตามหน่อยละกันนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าหรือว่าวันพรุ่งนี้แล้วกันนะครับจะเป็นคลิปแบบไหนอะไรไงนะครับทุกคนก็ฝากติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับคนละ1ไลค์1แชร์แล้วกันสำหรับนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับบ๊ายบาย